รัฐบาลจอมพล ป. จัดเก็บภาษีชายโสด หวังเพิ่มประชากร ปัจจุบัน คนโสดในประเทศไทยเรียกได้ว่ามีจำนวนเพิ่มสูงขึ้น ขณะที่รัฐบาลพยายามหาวิธีต่างๆ ให้ประชาชนแต่งงานและมีบุตรเพื่อเพิ่มประชากรให้กับประเทศ ด้วยการลดหย่อนภาษีให้บุคคลที่มีบุตร การกระทำที่ว่านี้ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้น แต่หากย้อนไปในสมัยยุคจอมพล ป. ก็มีนโยบายกระตุ้นประชาชนให้มีลูกเช่นกัน นั่นคือการเก็บภาษีชายโสด ก่อนหน้านั้นรัฐบาลจอมพล ป. พิบูลสงครามก็การใช้ภาษีเป็นเครื่องมือในเพิ่มอัตราการเกิดประชากร เรียกว่า พระราชบัญญัติภาษีชายโสด พุทธศักราช 2487 ตราไว้เมื่อวันที่ 6 มกราคม ปี 2487 มีเนื้อหาสรุปได้ดังนี้ ชายสัญชาติไทยที่มีอายุตั้งแต่ 25 ถึง 45 ปีบริบูรณ์ ไม่มีภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมาย หรือมีภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมายแต่ขาดจากกันแล้ว นับเป็นชายโสดต้องเสียภาษี โดยการเรียกเก็บภาษีนั้นกำหนดว่า ผู้ใดเป็นชายซึ่งหออยู่ในภาวะเป็นโสดตลอดปีที่ล่วงมาแล้ว มีเงินได้พึงประเมินตั้งแต่ปีละ 960 บาทขึ้นไปให้เจ้าพนักงานประเมินเรียกเก็บภาษี เรียกว่าภาษีชายโสดเป็นเงิน 5 บาท หรือในอัตราร้อยละ 10 ของภาษีเงินได้ที่ต้องเสียแล้วแต่อย่างใดจะมากกว่า และแจ้งจำนวนภาษีให้ผู้ยื่นรายการดังกล่าวทราบเช่นเดียวกับภาษีเงินได้ อย่างไรก็ตามภาษีชายโสดมีข้อยกเว้นให้กับผู้ชายที่แสดงหลักฐานว่าตลอดปีภาษีที่ผ่านมาเขาอยู่ในกลุ่มบุคคลดังนี้ 1. เป็นพระภิกษุ 2. มีลูกที่ยังมีชีวิตอยู่ 3. ต้องรับอาญาอยู่ในเรือนจำ 4. เป็นโรคติดต่ออย่างร้ายแรง 5. ทำการสมรสไม่ได้โดยมีอวัยวะสืบพันธุ์ไม่สมบูรณ์ 6. เป็นบุคคลวิกลจริต 7. รับราชการทหารกองประจำการหรือตำรวจตามกฎหมายว่าด้วยการรับราชการทหาร ได้รับการยกเว้นไม่เสียภาษีชายโสด อย่างไรก็ตามภาษีคนโสดไม่ได้เรียกเก็บกับผู้หญิง เหตุผลที่ไม่เรียกเก็บภาษีคนโสดกับผู้หญิงนั้นมีการอธิบายในบทความ แนวทางปฏิบัติในการเพิ่มพลเมือง ว่าเนื่องจากผู้หญิงโสดส่วนมากมีรายได้น้อยกว่าผู้ชาย นอกจากนี้ผู้ชายถึงจะหน้าตาไม่ดีก็ยังหาภรรยาได้ง่าย แต่ถ้าผู้หญิงไม่สวยหรืออายุมากสักหน่อย ก็ย่อมหาสามีได้ยาก จึงได้เว้นเก็บภาษีผู้หญิงโสด